น่าน-หลวงพระบาง
สองร้อยโล
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเลยเหรอ
สนุก
ชีวิตคือการเดินทาง
ไปกันต่อ
ขนมขนม ใจเย็นต่อแถวต่อแถวเรียบร้อยไอ้เหี้ยแย่งกันเด็กเหี้ยพวกนี้ มากันเยอะเลยนะ อ่ะคนละสองอัน ตั้งคำอย่างมันอ่ะ
สนุก
ว้าย
ไอ้เหี้ย อะไร เจ็บเปล่าวิหนึ่งสอง
เออสองสาม
เป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่า
อยู่ๆก็ง่วงเฉย เอาเว้ยเปิดเกม
เอาใส่หมวกแล้ว
เตรียมตัวไป
เอาไป ลูกพี่สั่งแล้ว
ช้าอย่าช้า